ช่วงหลังๆนี้ก็ค่อนข้างจะหายากเกี่ยวกับขอทานเขมรในประเทศไทย แต่ว่าในเขมรนี่เขาก็ยังมีอยู่นะ เพียงแต่ว่าไม่ได้ส่งออกบุคลากรของเขามาประเทศไทยสักเท่าไหร่ช่วงหลังๆ สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย แต่ว่ามีชาวต่างชาติเขาไปเห็นอยู่นะในเขมรน่าจะช่วงก่อนสถานการณ์ชายแดนล่าสุดนี้ เป็นชาวออสเตรเลียครับ เขาบอกว่าเคยไปพนมเปญและเจอเด็กขอทานที่เหมือนถูกฝึกมาอย่างดีเลย เขาบอกว่าเขาขอเรียกสิ่งนี้ว่าเสียงหัวเราะที่ถูกบังคับ ผมเป็นคนออสเตรเลียก็อยู่ซิดนีย์ทำงานด้านไอที ชอบเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านมากเลยที่เป็นแนวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะรู้สึกว่ามีชีวิตชีวา มีวัฒนธรรมที่เราไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้สัมผัสสักเท่าไหร่ ทีนี้ก็มีครั้งหนึ่งผมน่ะมีโอกาสไปเที่ยวที่เขมร เพราะว่าเพื่อนที่เขาทำงานอาสาสมัครก็ชวนไป ก็ช่วยถ่ายรูปให้กับองค์กร NGO อะไรพวกนี้เกี่ยวกับการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล พอเสร็จภารกิจเราก็แวะเที่ยวพนมเปญกัน ผมเคยได้ยินเรื่องเด็กขอทานมาบ้าง แต่ก็คิดว่ามันก็คงจะเหมือนเด็กขายดอกไม้ หรือเด็กที่ร้องเพลงข้างถนนในซิดนีย์นี่แหละ ก็คือพวกเขาคงจะมาทำกันเอง เพราะว่าครอบครัวยากจน อยากจะหาเงินช่วยครอบครัว แต่ทีนี้พอผมเห็นด้วยตาตัวเองที่พนมเปญแล้วความคิดนี่ต้องเปลี่ยน วันแรกเลยที่ไปเดินตลาดกลางคืน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณ 5 ถึง 6 ขวบ 7 ขวบประมาณนี้ก็เดินมาหา พูดภาษาอังกฤษสำเนียงนี่ชัดผิดปกติ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเด็กพูดเองได้ ข้อความภาษาอังกฤษนั้นก็ประมาณว่า อย่าโกรธฉันนะ ฉันต้องการเงิน แบบนี้ เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผมสะดุดก็คือแววตาเธอมันไม่ได้ดูอ้อนวอนแบบเป็นธรรมชาติเลย เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอกำลังพูดอะไรออกมา มันเหมือนกับว่าเธอไม่รู้ความหมายของสิ่งที่เธอพูด เหมือนถูกฝึกให้มองตรงๆจับแขนเบาๆ แล้วก็พูดประโยคเดิมซ้ำๆแบบนี้เหมือนท่องสคริปต์ ตลอดคืนนั้นผมสังเกตว่าเด็กพวกนี้ก็จะไปวิ่งที่มุมถนนทุก 10-15 นาทีเลย คุยกับคนอื่นคนนั้นคนนี้แบบนี้แหละ เหมือนมีใครคอยเช็คยอดเงินคือต้องทำยอด บางครั้งก็เห็นผู้หญิงวัยกลางคนเขาก็แต่งตัวโทรมๆแต่ว่าดูมีอำนาจในกลุ่มเด็กๆ ยืนอยู่ใกล้ๆ ทีนี้พอมีคนใจดีเขาหยิบเงินให้ เด็กก็จะรีบเอาไปส่งให้เธอทันที ยืนใกล้เกินไปจนสังเกตได้ ทีนี้วันที่สองผมก็ลองนั่งดื่มเบียร์ริมแม่น้ำก็เห็นเด็กขอทานผู้ชาย3คนอายุประมาณ10 ขวบ พูดภาษาอังกฤษกันเก่งมากผิดปกติเลย รู้จักใช้คำยากๆด้วย แต่คำยากๆนั้นมันก็ประมาณว่าขอเงินนั่นแหละ เขาจะพูดทุกครั้งที่มีคนให้เงินซ้ำไปซ้ำมา ผมสังเกตว่าทุกคำพูดนี่มันจะมีรอยยิ้มที่ฝืนจนเกินจริง เหมือนบังคับยิ้มตัวเอง ไม่ใช่เพราะว่ารู้สึกดี ทีนี้ผมก็ถามเพื่อนชาวเขมรที่รู้จักกันเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นความจริง ค่อนข้างจะแพร่หลายเลยล่ะ เด็กหลายคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรอก แต่ว่าจริงๆแล้วก็ถูกเช่าหรือไม่ก็ถูกส่งมาจากชนบท บางครั้งครอบครัวยากจนจนยอมให้ลูกไปเพราะคิดว่าจะได้เงิน แต่สุดท้ายเด็กก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือหาเงิน ทั้งวันทั้งคืนเด็กก็ต้องทำแบบนี้ บางครั้งก็ต้องนอนตามฟุตบาท ในฐานะคนออสเตรเลียผมรู้สึกแย่มาก เพราะว่าที่บ้านเรานะแม้จะมีคนเร่ร่อน แต่เรามีระบบช่วยเหลือ มีศูนย์พักพิง มีตำรวจคอยดูแลให้เด็กปลอดภัย ที่นี่มันต่างออกไปมาก มันคือการจัดการอย่างเป็นระบบเพื่อที่จะใช้ความน่าสงสารมาเป็นสินค้า ผมไม่โทษเด็กเลย เพราะว่าพวกเขาไม่มีทางเลือก หลังจากคืนนั้นผมเลิกให้เงินสดกับเด็กตามถนน แต่หันไปบริจาคตรงให้กับองค์กรที่เขาน่าจะช่วยเด็กจริง ๆ เพราะว่าอย่างน้อยเงินนั้นน่าจะไปถึงพวกเขาโดยที่ไม่ผ่านคนที่คอยเอาเปรียบ ผมยังจำแววตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นได้ดี แววตาที่ถูกบังคับให้ยิ้ม แต่ว่าข้างในเขาไม่ได้ยิ้มเลย ก็คือใช้แรงงานเด็กฝึกให้เด็กพูดภาษาอังกฤษ เด็กอาจจะไม่เข้าใจด้วยว่าพูดอะไรอยู่ ทีนี้อีกคนหนึ่งเขาเป็นชาวอังกฤษ เขาบอกว่าชอบเดินทางคนเดียว แล้วก็อยากจะใช้ชีวิตเหมือนคนท้องถิ่น พนมเปญก็คือจุดหมายที่ผมคิดว่าจะได้เห็นวิถีชีวิตริมแม่น้ำวัดวาแล้วก็อาหารท้องถิ่น แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเห็นก็คือระบบของเด็กขอทานที่เขาถูกฝึกมาอย่างชัดเจน คืนแรกผมเดินเล่นแถวๆริมแม่น้ำมีเด็กผู้ชายอายุประมาณ9 ขวบ มือข้างหนึ่งถือดอกมะลิเล็กๆ อีกข้างน่ะยื่นมาขอเงิน เขาพูดภาษาอังกฤษชัดมาก ท่าทางการสบตาการยิ้มมันเป๊ะเกินไป เหมือนหุ่นยนต์ เหมือนเป็นการแสดงที่ซ้อมมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เด็กที่นี่แสดงละครกันเก่งมากเก่งกว่าประเทศผม ผมสังเกตว่าทุกๆ10 นาทีนะเด็กก็จะหันไปมองฝั่งตรงข้ามถนน ที่นั่นจะมีผู้หญิงวัยกลางคนที่เขาคอยโบกมือให้เขาเป็นระยะด้วยนะ เวลาที่มีนักท่องเที่ยวให้เงินอ่ะ เด็กก็จะรีบไปหาเธอ เสร็จแล้วก็มาทำต่อเหมือนเดิมวนเวียนไปมาแบบนี้ แล้วมีครั้งหนึ่งผมนั่งดื่มกาแฟใกล้ๆกับตลาดกลางคืน เห็นเด็กผู้หญิงสองคนก็เดินเข้ามาหานักท่องเที่ยวฝรั่งอายุประมาณ 20 พวกเธอจะพูดคำว่าพระเจ้ารักคุณทุกครั้งที่มีคนหยิบเงินให้ แล้วก็ส่งยิ้มกว้างเกินจริง แบบที่ดวงตาไม่ได้ยิ้มตามนะมันทำให้ผมรู้สึก เย็นในใจยังบอกไม่ถูก รู้สึกเย็นในใจ ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะ เขาบอกว่าในอังกฤษเด็กที่ร่อนเร่แบบนี้จะมีตำรวจกับหน่วยงานรัฐมาช่วยกันแบบเร็วมากเลย เราเชื่อว่าการใช้เด็กหาเงินมันคือการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่ที่นี่มันก็กลายเป็นเรื่องปกติไป และที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือนักท่องเที่ยวหลายคนก็คิดว่าตัวเองกำลังช่วยเด็กอยู่ แต่ความจริงอาจจะทำให้วงจรแบบนี้มันขยาย ทีนี้อีกคนหนึ่งมาจากสหรัฐเขาก็เจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน แต่เขาปฏิเสธเขาบอกว่าผมยิ้มให้นะบอกปฏิเสธไป แต่ว่าสายตาของเด็กเนี่ยดูไม่ยอมแพ้ เขามองไปทางข้างหลังผมแวบหนึ่ง ผมก็เลยหันตามไปดูว่ามองอะไร ก็เห็นผู้ชายวัยกลางคนยืนพิงเสาอยู่จ้องมาที่ทางเราสองคน เด็กก็พยายามจะขอซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เสียงเขาเบาลงเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่างนะ ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว ก็เลยหยิบเงินให้เพื่อที่จะได้จบๆไป แต่ทีนี้พอผมยื่นเงิน เขาก็รีบวิ่งไปหาผู้ชายคนนั้น ส่งเงินให้กับผู้ชายคนนั้นแล้วก็โดนตบหัว เหมือนเป็นการเร่งให้กลับมาทำงานต่อ มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่อยู่นิวยอร์กเลย เวลาที่เราเจอคนเร่ร่อนน่ะ เราเจอเยอะนะ แต่เราแทบจะไม่เคยเห็นเด็กที่ถูกบังคับออกมาหาเงินแบบนี้ ตลอดทั้งคืนผมก็เห็นเด็กกลุ่มเดียวกันนี่แหละวนไปวนมาหลายรอบ เดินเข้าออกจากผู้ใหญ่คนเดิม เหมือนกับว่ากำลังทำงานเป็นมดเลย ดูเหมือนผู้ชายคนนั้นจะไม่สนใจสายตาผมด้วยซ้ำที่ผมมองอยู่ เด็กจะเอาเงินไปส่งโดยที่ไม่เคยเก็บไว้เองแม้แต่เหรียญเดียว ผมน่ะกลับโรงแรมด้วยความรู้สึกอึดอัด รู้อยู่ว่าการให้เงินเด็กตรงๆแบบนี้อาจจะทำให้วงจรแบบนี้มันไม่มีวันจบลงหรอก ในวันถัดมาผมก็เลือกบริจาคให้มูลนิธิที่ช่วยเหลือเด็กข้างถนนแทน แต่หารู้ไหมมูลนิธิต่างๆในเขมรนี่ส่วนมากจะไปไม่ถึงเด็กไม่ถึงคนที่เขาลำบากจริงๆนะ เหมือนอย่างที่เขาให้ทุนมากู้ระเบิดนี่ก็กู้ไม่สำเร็จสักทีปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ทางญี่ปุ่นเขาให้เงินมาเกี่ยวกับการทุนให้เด็กนักเรียนอะไรงี้ก็ไม่ถึง ให้มาเท่าไหร่ก็ละลายไปหมด เหมือนกับว่าบริจาคอย่างเดียวไม่ได้มาดูว่าที่จริงแล้วเขาเอาเงินมาทำจริงหรือเปล่า ตระกูลหุ้นเขาเก็บเรียบขอเอาขอเอาอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ